ดวงสะกดทรัพย์ 5 ราศี ฟ้าสั่งให้รวย จับเงินอยู่หมัด เงินเข้าไม่ออกเลย 1. ราศีเมษ ช่วงนี้ราศีเมษเข้าสู่โหมดเงินดูด แบบแรงมาก อะไรที่เคยติดขัดเริ่มเคลียร์จนโล่ง ทำให้รายได้ไหลเข้ามาแบบชัดเจน การเจรจา งานขาย งานบริการเด่นเป็นพิเศษ คุณพูดอะไร คนเชื่อ คุณเสนออะไร คนอยากซื้อ และยังมีโอกาสได้งานใหญ่ หรือสัญญาสำคัญที่ทำให้ฐานะขยับแบบก้าวกระโดด ช่วงนี้มีสัญญาณโชคลาภจากสิ่งของที่หล่นจากมือ หรือของที่ได้จากผู้ใหญ่ อย่ามองข้ามเด็ดขาด เพราะมันคือตัวนำโชค เมษจะจับเงินแล้วเก็บได้อยู่หมัด เงินเข้าปุ๊บปั๊บ ไม่รั่ว ไม่ไหลออกเหมือนก่อน ฟ้าส่งเสริมเต็มพลัง 2. ราศีกรกฎ กำลังอยู่ในจุดที่เรียกว่าสะกดเงินเข้าไม่หยุด เงินที่เคยออก เดี๋ยวนี้เก็บอยู่ เก็บอยู่จนคุณแปลกใจตัวเอง รายได้มาจากงานหลักและงานเสริม รวมถึงโชคที่มาแบบไม่ตั้งใจ โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับน้ำ ของกิน หรือข้าวของที่เกี่ยวกับเทศกาล จะนำโชคเข้ามาให้แบบจริงจัง งานที่เคยช้าจะเริ่มรับเงินแบบเร็วขึ้น ได้ปิดงานใหญ่ ได้ค่าตอบแทนพิเศษ และยังมีโอกาสได้เงินจากคนใกล้ตัวแบบไม่คาดคิด ฟ้าดันกรกฎเต็มแรงในช่วงนี้ จับเงินแล้วเหนียวแน่น กินบุญเก่าแบบยาวๆ 3. ราศีสิงห์ ฟ้าสั่งให้รวย แบบไม่เกรงใจใคร สิงห์ตอนนี้ดวงเงินพุ่งแบบติดเทอร์โบ การเงินขยับเป็นลำดับ รายได้ทะลุจากหลายช่องทาง มีโอกาสเจองานใหญ่ งานด่วน หรืองานแบบฟ้าประทานเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บ แต่กลับสร้างเงินก้อนโตให้ทันที ช่วงนี้เสน่ห์สิงห์แรงมาก ใครอยากร่วมงาน อยากช่วยเหลือ และยังดวงดีเรื่องโชคลาภเป็นพิเศษ เลขที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ของเก่า หรือรูปภาพเก่าๆ มีแรงดึงดูดโชคให้แบบหนักๆ เงินที่ได้มาจะเก็บได้อยู่ ไม่ไหลออกง่ายเหมือนก่อน เป็นจังหวะรวยจริงไม่ใช่เล่นๆ 4. ราศีธนู ธนูตอนนี้ดวงการเงินเหมือนมีพลังลับจากฟ้า คอยผลักหลังให้เดินหน้าแบบรัวๆ เงินที่เคยหายเคยช้า จะทยอยกลับเข้ามา รวมถึงเงินก้อนใหญ่ที่คุณไม่คิดว่าจะได้ มีเกณฑ์เข้ามาแบบฟ้าผ่า งานเก่าจะกลับมา งานใหม่จะวิ่งเข้าหา และงานที่เคยเงียบจะดังขึ้นทันที โชคลาภของธนูเด่นมาก จากการเดินทาง เลขของรถ เลขที่เกี่ยวกับถนน หรือสถานที่แปลกตา มีโอกาสให้โชคแรงสุดๆ ช่วงนี้จับเงินแล้วอยู่หมัด ใช้จ่ายอย่างมีระบบ ฟ้าสั่งให้เก็บเงินก้อน เพื่อยกระดับชีวิต และ 5. ราศีมีน ช่วงนี้คือราศีรับทรัพย์แบบล้นมือ เงินเข้าแบบสะกด เงินออกหายไปเลย งานที่คิดว่าเล็ก กลายเป็นรายได้หลัก งานที่คิดว่าใหญ่ กลายเป็นเงินก้อนงาม แบบเร็วเกินคาด บุญเก่าของมีนแรงมาก โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนอื่น หรือการทำบุญกับสัตว์ ทำให้โชคลาภเปิดแบบสุดทาง ช่วงนี้มีนมีเกณฑ์ได้โชคจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เลขน้ำ เลขที่มีความหมายส่วนตัว หรือของที่ติดตัวมานาน ฟ้าหนุนให้เก็บเงินเก่งแบบผิดหูผิดตา เงินเข้าแล้วไม่ออก อยากซื้อยังคิดหลายรอบ ดีมากสำหรับการสะสมทรัพย์ในช่วงนี้